Nate!
Nate, buddy, family meeting, let's go. Are you bringing him food again?
All right, honey, not right now.
We talked about this.
Not right now, okay?
You are literally killing him with these pizzas.
You just want to throw
ก็ขนาดนี้ตัวเอกกำลังฝันเปียกอยู่นะ
No,
I want him to have
ครับทุกคน
some kind of discipline. Nate, if you can hear my voice, I want you to come upstairs. We are having a family meeting.
เอ้าไอ้หายไปได้ยังไงนะ เอาเลยครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม Baby Step มาดูการเปิดตัวของเกมนี้กันนะครับทุกคน
Oh God.
เอาแล้วกูมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยไอ้เด็กลุกเด็กลุกเปิดบากระลมแล้วไม่เท่เลยเพื่อน อืมนี่โยกโยกไอ้เด็กเด็กลุกก่อนเด็กเด็กกูโยกแค่นิดเดียวเองเด็กเพิ่งเปิดตัวเด็กเด็กไอ้เด็ก เด็ก เด็กไอ้เด็กเด็กลุกก่อน เก้าแล้วเก้าเก้าไงวะเก้าเก้าไปไอ้ไอ้เก้าข้างหน้านี่ข้างไอ้เด็ก เด็กลุกเด็กโอ้โหแค่นี้กูจะไปไม่รอดเด็กลุกก่อนเด็กโอ้ยไปเร็วลุกหนึ่งสอง แค่สองเก้าเด็กลุกลุกก่อน เฮ้ยไม่เคยเล่นเกมอะไรเหนื่อยขนาดนี้เด็กไอ้เด็กเด็กลุกลุกอืม ไอ้ ไอ้หนึ่ง สองทุกคนใจเย็นผมผมเริ่มชินละเริ่มชินละหนึ่ง สองไปไปชิวชิวโต้เกมนี้ไม่ได้แดกผมเราผมบอกเลยชิวชิวไปไป อืมอืมโอ้ ไอ้เน็กลูกซี่ไปไป ผมเพิ่งเริ่มเกมมันเนี่ยอืมไปครับอืมอืมตรงนี้ยังไงวะเนี่ยเอาไปไปก่อนไปไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้แหละไปปึ๊บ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 เอาเอา
Oh,
กูไม่ล่วงนะเมื่อกี้
Ah, deep breath.
ah, just, uh,
You're okay. You're okay. You're okay. You're with Jim?
มึงใครเนี่ย
I'm Jim.
No, I'm Jim.
Yeah, no, you're Jim.
Just relax.
เจมอ๋อ เจม
I,
Nothing to be ashamed of.
แล้วมึงใครอ่ะ
Everybody falls. Let's get you on your feet.
โอ้ นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
I'm good. I'm good. I'm good.
มึงเอา กูมาเหรอฮะ
What's your name, son?
I'm Nate. Uh,
Nate.
ผม นิกครับนิ
Good to meet you.
ก
uh, yeah.
อ่ะอีอย่าไปจับ
It's just, I, what's this program called?
กู
Program?
Like, what's the, the name of the camp or whatever?
Oh, it's not a camp.
To, uh, to my parents? Uh,
นิกมึงพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องนิก
Oh, no. No, no, no. It's just a cave.
oh,
But it's mysterious. Of course you're full of questions.
I got it.
But before we get to that, there's just a few things I've got to explain.
Oh, uh, that's okay. I, it's,
มึงโอเคกูก็โอเคเน็กแต่มึงตกมาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะมึงโอเค
what? If I, can I go?
Go?
จริงๆเห รอ
Like, if I leave, are you gonna stop me?
No, of
Oh,
course not.
okay. Then I'm just gonna head out. Uh, it's nice to meet you.
ไปยินดีที่ได้พบกับเขาทำไมเขา
Okay.
Uh,
จ้องจะเล่น มึงหรือเปล่ามึงรู้ป่ะเนี่ยเออเออมึงทำไมมึงเดินอย่างนั้นล่ะเน็ก
see ya.
อ้าว ได้เวลาของเราแล้วไอ้ไอ้เน็กมึงโอ้โหมึงไม่แบดมึงไม่มึงไม่เท่เลยเพื่อนโอ้เมื่อกี้เขามองเราอยู่นะเพื่อนเดินเข้าไปดูใกล้ๆเลย ไปทักทายเขาอีกรอบได้ปะแล้วกูเด้งพุงใส่เลย <laughs> อุ้ยเน็กไอเด็กไอเด็กลุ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 กเด็กเด็กเด็ก ดูมันมองดิดูมันมองไอ้ที่มันมองอะไรเราวะมองตูดกูเหรอฮะมองตูดกูเตะเลยนะกูเตะนะ โอ้ยไปเถอะเราไปกันดีกว่าไปไปเน็กไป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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเน็กลุกลุกลุกยังไม่ออกจากปากถ้ำเลยเน็กไปไปโอ้ชิวชิวอุ้ยเริ่มเข้ามือว่ะทุกคนมาแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไปครับเร็ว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 เกมเร็วครับเกมเร็วเกมเร็วผมบอกเลยชิว เน็กไปเร็วลุกไปครับไปแล้วจะโอ้ย ไปเน็กอุ้ย เน็กไปไปไปเลยจังหวะนี้เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยไปหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ย เน็กลุก ไป หนึ่งสอง เฮ้ย ไอ้ ไอ้ดี ดีดีเอ้ย ใครมันทำหินไว้ตรงนี้วะไป เออไปหนึ่งโอ้หนึ่งเองนิกอืม ไปที่เร็วบอมชิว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 แล้วทุกคนชิวนี่ยังตรงนี้ง่าย แขวนเน็กไป เน็กไปไปเน็ก เน็กเอาดีๆตรงนี้เฮ้ยกูรอดมาได้ไงวะไปเฮ้ยไปไปไป เร็วเร็วเร็วรอบนี้เร็วเร็วไม่ไม่สะดุดผมบอกเลยไม่มีสะดุดผมอะ เมื่อกี้ผมแค่แบบ acting acting เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกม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 เป็นไรเกมเฮ้ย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 ไปไปโอ้ เฮ้ย ผมว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ตัวเกมนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลยจริงจริง โอ้ยเอา เอากูล้มได้ไงเนี่ยเน็กไปนี่จะออกได้แล้วเน็กไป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  ไปหนึ่งสองช้าช้าเฮ้ยมึงก็ขยันล้มเนาะเอออันนี้อะไรปรับเปลี่ยนมุมกล้องเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาดิ มึงไม่ล้มหัวกระแทกไปเลยดิวะฮะไม่ อืม อืมอืมอืมตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละอึ๊บอึ๊บเออไป ชิว ไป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  เน็กจะถึงแล้วเอ้าเอ้า
Wait up, Nathan.
เฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย
Oh,
Jim.
เฮ้ย
yeah, no, I remember.
เฮ้ย
From the cave, yeah.
เฮ้ยมึงตามกูมาเหรอกูไม่
Yeah.
No, I uh,
เห็นมึงตามกูมานะแปลกๆนะ
feel like we got off on the wrong foot.
มึงเนี่ย มึงคิดจะทำอะไรกูหรือ
No,
เปล่าฮะเห็นตูดกูสวยแล้
Let's just cut straight to the good stuff.
วจะทำอะไร
Come with me.
กู
uh, that's
Won't take a minute.
ฮะ
Just it's very close.
ฮะ
actually I do have to.
เน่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 จะมาจับกูอีก
I gotta.
เอ้า
It, it's not a scam. I'm not going to charge you any money.
อย่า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 
No, I, I
I'm not going to hurt
มายุ่งกับกู
no, I,
you. I'm just <laughs> trying to get you some shoes.
อย่านะอย่านะอย่า นะ
uh, no, I,
Yeah, because of the bare feet.
เอออย่าอย่า
I don't. Yeah, that's how I.
มองเท้ากู ด้วยทำไมกู
That's how I like it.
ไม่ใส่รองเท้ากู
I just do.
เฟี้ยวไง
Just your feet.
Yeah,
ฮะเพื่อ ความเกาะดิน
but is there maybe just toilet?
ที่เรียบเรียบเนียนอ่ะแบบ
Toilet.
เกาะแบบ
Yeah, I just sorry, I just need to pee.
ติดหนึบอ่ะเออให้กูเดินสบายขึ้นไง
How badly?
Normal.
กูเลยถอดมา เฮ้ย มึงทำหน้าอะไรฮะไอ้เน็ก
This is pretty far. I mean, I'm worried about your kidneys.
ฮะ
I've got strong kidneys.
อะไร
Yeah, just go behind this bush.
เฮ้ยมึงชวนกูเข้าพุ่มด้วยเฮ้ยมึงจะทำอะไร
I'll wait.
Uh,
กูเนี่ยยิ้มโอ้โหดูดูหน้ามันยิ้มดิ
mm, I I went away.
น่ากลัวมากเลยทุก
Too shy.
No,
คน
Yeah.
I
เดินมาทำไม
Yeah, no, you don't want to be watching.
no, I can, you can watch.
กูจะไปได้ยังเนี่ยมึงจะยังคุยกับมันอีกเห รอฮะอุ้ยดูหน้า
I guess I'll just catch up to you.
Okay.
มันดิ
Don't hold it in, mate.
บอกว่าโอ้ยแกโดนแน่แก
It's not healthy.
Yeah.
โดนแน่
No.
Uru.
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะตามไปอ่ะโอ้ย
Mm-hmm. Yeah. Ooh, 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 ooh.
No,
มึงก็กลัวเหมือนกูใช่ไหม
Uru. Like we say goodbye around here.
Yeah, yeah.
Yeah.
อะไร
Uru.
อะไร
Yeah, I like goodbye.
เออไปได้แล้วไปไป
Ooh.
ไปเฮ้ยมึงหันตูดให้มันมึงระวังนะโอเคครับทุกคนไปกันดีกว่า หนีเฮียนั่นก็เฮ้ยมึงมึงเปิดมึงล้มแล้วเหรอเฮ้ยรีบไปไหนเนี่ยโอ้ ลุกขึ้นมาก่อนเน็กลุกขึ้นมาก่อนไป นั่นใช่ไหมข้างบนนั่นใช่ไหมที่เราต้องไปน่ะฮะไอไฟบนนั้นใช่ไหมเป้าหมายของเรา ไปเลยโก้เกมเกมกระตุกเกมกระตุกไปครับเอาชิวชิวชิวจะปั๊บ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 เจอเจอสับขาหลอกทุกคนเป็นไงเป็นไง
Oh shit.
เฮ้ยไปเน็กลุกไปปั๊บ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  แล้วมันสับขาหลอกเร็วจัดโอ้โห เป็นคนจริงน่าจะเจ็บเท้าไปแล้วนะเนี่ย ลุกไปไปไปเอาเอาเอา เฮ้ยก้าวให้มันดีๆดิหนึ่งสองหนึ่งสองมาครับจังหวะนี้มาเป็นจังหวะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไปผมชิวแล้วจังหวะนี้ทุกคนผมบอกเลยแป๊บเดียวถึงข้างบนแน่นอนไม่เกินสิบนาทีผมบอกให้หนึ่งสอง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  เฮ้ย เน็กลุกลุก ไปไปเดี๋ยวเฮ้ยมึงหลมทำไมเนี่ยไป โอ้โอ้ยอย่าให้มีครั้งที่สามอย่าให้มีครั้งที่สามเน็ก ครั้งที่สี่ไม่ควรเน็กลุกเน็กไป ไอ้ไอ้ อย่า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 ล่วงนะอย่าล่วงนะลุกก่อนลุกก่อนอู้ไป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  เออเออเหนื่อยจริงเลยเกม เน็กเน็กเน็ก อืม หินแค่นั้นมึงก็สะดุดเนาะ เออไป เฮ้ยเออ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 มึงไม่นอนเท่าไหร่ไปเลยวะเพื่อน โอ้ยโอ้ยกูจะถึงตอนไหนเนี่ย เออเฮ้ยดูหน้ามันดิทุกคนเฮ้ย <laughs> ไป เฮ้ยเอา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  เอานี่ อืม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 มามามาดิมาดิใครเอาไม้มาไว้ตรงนี้เนี่ย เอา เว้ย ไม่ใครเอาไม้ไว้ตรงนี้วะไปไปดิ เอา หมาเยอะจริงๆเลยปะ ไปไปดิชี้ไปไป ตรงนี้ไปยังไงวะ ข้ามไปได้ปะ อืม โอ้โหดูทรงไม่น่าได้ว่ะ ขามึงก็ยาวมึงข้ามไม่ได้ได้ยังไงวะไปข้างๆแล้วกัน เอา ไป อึบอืม อืมอืม เออเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้ย โอ้ยกูเห็นแล้วกูเจ็บแทนโอ้ยกูเจ็บตกเป้าที่สุดละไปไปไป ไปไปโอ้โหมึงยังใช่คนอยู่ไหมวะเน็กฮะมึงโดนขนาดนั้นแต่โอ้ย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 มึงโดนขนาดนั้นแต่มึงไม่เป็นไรเลยเหรอเพื่อน โอ้ยเริ่มมีเหงื่อออกอะ เชื่อปุ๊บมา อึ๊บตรงนี้จริงจังนะครับฮึบ เชี่ยเกือบร่วง จะปึ๊บปึ๊บนะ ฮึบนะ อึ๊บนะไปอึ๊บเจ็บปั๊บอืมปั๊บอืม โคตรง่ายอ่ะบอกเลยอ่ะโอ้โห ชิวๆอ่ะอืม เอ้ยไป อืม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 เน็กไอ้เหี้ยหินแค่นี้มึงก็ล้มเนาะ ไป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 ที่จะนั่งทำไมแล้วไป ไป ไปแล้วไปเร็วเร็วเข้าเร็วไปไปลงโอ้โหแม่งจะเกินสิบนาทีแล้วไปเร็วเพื่อนโอ้ยมึงร่วงอีกแล้ว อืม ไป ไป เออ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 ให้ความรู้สึกเหมือนกูฝันเลยแบบแม่งครับบังคับลำบากจัด บังคับลำบากจัดลุกเน็กลุก ลุกไป ไป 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 ไปดิไปชิวชิวละชิวไปจับจังหวะได้แล้วทุกคนไปไป ไป ไปขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายกันเลยครับโอ้ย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 เฮ้ย โอ้ย ขึ้นได้ปะวะฮึบปึ๊บปึ๊บขึ้นเกาะขึ้นไปเกาะขึ้นไป เฮ้ยมึงจะผลักตัวเองลงมาทำไมอะเอ้ยเอ้ยอืมอืมโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เน็กเน็กลุกลุกไปไป ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเกมเกมเกม อึบอึบอึบอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะฮึบ ฮึบ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเด็ก โอ้โห กระดูกมึงอ่อนมากเลยอะเพื่อน <laughs> ไปเถอะไปกันเถอะเราไปไปเพื่อนจะพาไปถึงสุดสามฝันสารฝันมึงเองเพื่อน นะ อันนี้อะไรเนี่ยถ้วยหาถ้วยเหรอ อะไรไม่รู้ ค่อยมาหากันขอขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนละกัน ขึ้นไปก่อน เออ เน็ก ไอเน็ก ลุกเน็ก เอ้ย มาไปกันต่อทุกคน เฮ้ย อึบ อึบ เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีต้องไปซ้ายตลอดดีมาซ้ายดีเสมอไปครับชิวครับจังหวะนี้ สบายยังไงก็ถึงบอกเลย ไม่มีการตกหล่นแน่นอน แป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน อึบ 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 อืม one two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  เฮ้อชิวชิวอืมดูตูดนั่นสิดูตูดมันทุกคนดูตูดมันดูนะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนกำลังจ้องตูดมันอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกเก๋เอ้ย เออโทษทีครับโทษทีเฮ้ยจุ๊บไปครับโอ้โอ้มันก็ก้าวกาวเอ้ยมันก็ก้าวยาวเกินอืม ไปครับไปครับ แล้วตรงนี้อย่างสูงเลยเฮ้ยเอ้า ลุกลุกลุก ตรงนี้ขึ้นไงเนี่ย เฮ้ยเอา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 
Shit.
เฮ้ย ปีนไม้เหรอ ปีนได้ไหมเนี่ย ดูทรงไม่น่าปีนได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเหยียบได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูเหยียบได้ไงอ่ะเอ้ยเอ้ยเน็กมึงเหยียบได้ยังไงเน็ก โอ้เฮ้ยอีกรอบได้ปะ โอเคเลยครับผม แปลงข้างดีกว่า เราแปลงข้างดีกว่าทุกคน มา มาปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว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 วางตรงนี้เออแล้วก็เหยียบไปเออเหยียบมา เออเหยียบไปเหยียบปึ๊บปึ๊บข้างบนข้างบนข้างบน แต่แบบเออตรงนี้ก็เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้เออก็ขึ้นไป ขึ้นไปเออ เออ นั่นแหละนิก แม่ เราก็ไม่ธรรมดานี่หว่า ไป ก้าวต่อไปอึ๊บ
Hey, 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 is this anybody's
ในที่สุดก็ถึง
camp?
อันนี้มันเทียนเหรอเนี่ย เฮ้ยเทียนแม่งอันใหญ่อย่างวะ
Thirsty.
มึงทำอะไรนิก อย่างที่กูคิดใช่หรือไม่
Oh, slimy.
เอออร่อยเลยไหมล่ะเอาไปกินน้ำอะไรเนี่ย
Ah. <laughs> Uh, uh.
นิก เออสมควรละ เฮ้ยอะไร
Oh,
ตัวอะไร
is there anybody there? Oh.
จะบอกว่ามึงจะกินน้ำในหม้อนี้ใช่ไหม มึงคงไม่กินหรอกใช่ไหมมึงบอกกูสิเน็ก แม่งจ้องละ แม่งเออเอ้ย อืมอร่อยซะด้วยเอาเอา อืมดู โอ้ โอ้ my god เลยโอ้โอ้เย่โอ้ my god โอ้อร่อยเลยอ่ะโอ้ โอ้แล้วก็เรียบร้อย จบเนโมเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแต่ว่ามันต้องมันยังเดินไปได้ต่อใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยงั้นไว้เจอกัน อี พี สองนะครับทุกคน